ดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาทำละครสั้นเรื่องไปเที่ยวทะเลกับครอบครัวนะคะ นั้นพร้อมดูแล้วไปชมกันเลย วันนี้ผมจะพาไปเที่ยวทะเลนะ ไปพาลูกไปด้วย ค่ะคุณพ่อ หนูอยากไปเที่ยวทะเลแล้ว นั้นเราขึ้นรถกันเลยดีกว่า วันนี้พ่อจะพาไปพักโรงแรมแห่งหนึ่งอยู่ข้างทะเลนั่นแหละ ขึ้นมายังลูก โอเคขึ้นมาแล้วเดี๋ยวพ่อพาไปเลยนะ คุณป้านี่ก็เดินข้ามถนนตลอดเวลาเลย อันนี้จะเป็นที่ที่พ่อจะพาไป อยู่ใกล้ๆบ้านเราเลย แถมแดนทะเลเปิดใหม่ เดี๋ยวไปเช็คบิลแล้วก็เข้าโรงแรมแล้วก็ไปทะเลกันเลยดีกว่า ไป ไปคุณ รีบลงมาเร็วๆ ทางนี้ ไปไหนละอีหานี่ ไป นั้นเดี๋ยวเราไปเข้าโรงแรมกันเลยนะคะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าอยากได้ห้องไหนคะ มีห้องไหนบ้างครับ มีตอนนี้เหลือห้อง1แล้วก็ห้อง4ค่ะ เอาห้องไหนคะ เอาห้อง อ๋อไม่ใช่ เอาห้อง4แล้วกันครับ ได้ค่ะ เดี๋ยวค่อยมานอนค้างกี่คืนคะ อ๋อ คืนเดียวก็พอครับ อุ้ยลืมเอากระเป๋าออกจากหลังรถแต่ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวค่อยเอามาใหม่ ไป ทางนี้ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ไปเล่นกันเลยดีกว่า ไหนนะห้อง อ่ะ นี่ไงห้อง4แดม ว้าว มีห้องน้ำอาบส่วนตัวให้ด้วย ชอบจังเลย อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ลงไปเล่นน้ำกันดีกว่า ผมอยากเล่นแล้ว ไป เราไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากัน แต่ว่าผมจะอาบน้ำก่อน เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วลงเสื้อผ้าเสร็จแล้วไป เราลงไปเล่นน้ำทะเลด้านล่างกันดีกว่า มันต้องสดชื่นแน่เลยคุณ ใช่ใช่ เดี๋ยวเราจะลงทางนี้ ไม่รู้ว่ามีทางนี้ มีทางออกไหมนะ บันไดเยอะจังเลย อ่ะ ไปคุณ หนูอยากเล่นน้ำตรงนี้ค่ะคุณพ่อ หนูอยากเล่นจะแย่อยู่แล้ว หนูขอไปเล่นน้ำได้ไหมคะคุณแม่คุณพ่อ ได้จ้ะ แต่ว่าห้ามไปเล่นน้ำลึกๆนะ เดี๋ยวแม่จะดูน้องอยู่ตรงนี้ ค่ะ ไปลูก พ่อจะพาไป พ่อจะไปว่ายตรงนู้นไกลๆเลย งั้นลูกมาเล่นถึงตรงนี้นะ เข้าใจใช่ไหมว่าห้ามเล่นลึกนะ พ่อไปสำรวจตรงนู้นก่อน ว้าว วิวสวยมาก เรานั่งดูลูกกันดีกว่า ลูกเรานี่ก็เช้าน้ำทะเล น่าเล่นเหลือเกิน คุณพ่อคุณแม่ก็นั่งดูน้องตรงนั้น เอ อู้ไม่เอาดีกว่าไม่ไปไกล เดี๋ยวโดนคุณพ่อคุณแม่บ่น หูชา ว้าว ชอบจังเลย อุ๊ยยังไม่ทันได้กินข้าวเช้าเลยนี่นา หิวข้าวจังเลย ไปหาคุณพ่อคุณแม่ดีกว่า คุณพ่อคุณแม่คะ หนูหิวข้าวแล้วค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปทานข้าวกันเลยดีกว่านะลูก ได้ค่ะ แล้วนี่เขาเตรียมอาหารให้เราเลยเหรอเนี่ย น่ากินมากเลยค่ะคุณพ่อ กินกันเลย มาเร็วลูก เดี๋ยววันนี้นะ มากินอาหารกันเลยดีกว่า อร่อยมากเลยคุณ ใช่ไหมล่ะ โรงแรมนี้เนี่ยดีมากเลยนะ วิวก็สวยสวย แถมอยู่ข้างทะเลอีก เล่นน้ำได้สบายใจเฉิบเลย กินเลยดีกว่าค่ะ นี่ก็1 ทุ่มแล้ว เรารีบนอนกันดีกว่า พรุ่งนี้เราจะได้กลับบ้านกัน ค่ะ โอเค หลับให้สบายนะลูกพ่อ มาแม่นอนกัน นอนเร็ว โอ๊ย